สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในช่องของ Am Saralatte ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาดูตามดวงชะตาชีวิตในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ของแต่ละลัคนาราศีค่ะ โดยการดูครั้งนี้ของแอมนะคะ จะอิงตามลัคนาวันเกิดเป็นหลักนะคะ ส่วนท่านใดนะคะที่แบบยังไม่ทราบ เวลาเกิดเนาะก็อิงตามราศีก่อนก็ได้ค่ะ โดยแอมนะคะได้ แปะตารางนะคะ เดี๋ยวจะแปะในคลิปนี้แหละค่ะ ก็คือ ดูก็คือจะใช้วันเกิดของท่าน เดือนเกิดของท่าน แล้วก็ช่วงเวลาเกิดของท่านค่ะ ว่าตกอยู่ช่องใดนะคะ ก็จะเป็นตามลัคนานั้นเลยค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาต่อกันที่ชาวลัคนาธนูนะคะว่า ชะตาชีวิตของคุณนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ จะเป็นยังไงเนาะ เรามาดู ดวงโดยรวมสรุปของคุณกันก่อนนะคะ ว่าพื้นดวงของคุณนะคะ ในเดือนนี้จะเด่นด้านอะไรนะคะ มาดูกันเลยค่ะ <sighs> มัน มันแบบว่า <laughs> มันดูช่างเรื่องนิดนึง <laughs> ความรู้สึกแบบนั้น <laughs> บอกไม่ถูก อืม ค่ะ เดือนนี้ของคุณนะคะ สำหรับชาวลัคนาธนูนะคะ ไพ่ที่ได้นะคะ เป็น The Hierophant ซึ่ง ภาพนะคะ บ่งบอกว่า ช่วงนี้เหมือน คุณค่อนข้างที่จะเคร่งครัดในศาสนาไหมคะ สำหรับคนที่นับถือศาสนานะคะ คุณอาจจะ หันไป ถ้าเป็นศาสนาพุทธอาจจะมีการสวดมนต์ไหว้พระนะคะ เป็นพิเศษ หรือว่าถ้าเป็น ศาสนาคริสต์อาจจะมีเน้นเรื่องการทำบุญเนาะ อิสลามอาจจะแบบค่อนข้างเคร่งครัดในประเพณีศาสนาของคุณค่ะ ส่วนคนที่ไม่ได้นับถือศาสนานะคะ เหมือนช่วงนี้นะคะ คุณค่อนข้างที่จะคำนึงถึงศีลธรรมนะคะ มันเหมือนกับเป็นช่วงจังหวะที่จิตใจของคุณดูมีธรรมะธรรมโม หรือมีมโนธรรมขึ้นมาเป็นพิเศษค่ะในเดือนนี้ค่ะ เรามาดูกันต่อนะคะว่าการงานการเรียนของคุณนะคะจะเป็นยังไงค่ะ ชาวลัคนาธนูค่ะ ค่ะ ชาวลัคนาธนูนะคะ การงานการเรียนของคุณนะคะ ในเดือนนี้นะคะ จะเป็นยังไงเนาะเรามาดูกันเลยค่ะ ชึ้ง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  ค่ะ ค่ะ ชาวลัคนาธนูคะในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ถ้าเป็นการงานนะคะ บ่งบอกได้ว่าเดือนนี้นะคะ เป็นเดือนที่คุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานค่ะ ประตูแห่งความสำเร็จนะคะ เปิดรอคุณอยู่นะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่นะคะ มันมีแนวโน้มมากเลยนะคะ ที่งานที่คุณทำอยู่นะคะ จะเป็นงานที่อยู่ๆก็ประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงขึ้นมานะคะ เป็นที่โดดเด่น เป็นที่แบบ เป็นที่รู้จักของคนทั่วไปค่ะ ส่วนน้องๆที่เรียนอยู่นะคะ มีโอกาสมากเลยนะคะ ที่น้องๆนะคะ จะสอบได้คะแนนดี แล้วก็ได้รางวัลจากคะแนนสอบด้วยนะคะ เหมือนกับ อ่า รางวัลที่ว่านะคะ อาจจะไม่ใช่สิ่งของ อาจจะเป็นคำชมนะคะ แล้วก็เป็นเสียงชื่นชมจากคนที่คุณรู้จักค่ะ เรามาต่อกันที่การเงินของชาวลัคนาธนูดีกว่าค่ะ ว่าในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ เดือนแห่งความรักจะเป็นมีการเงินมั่นคงระดับไหนเนาะ การเงินของชาวลัคนาธนูเนาะในเดือนนี้จะเป็นยังไงนะคะ จะมั่งคั่งระดับไหนกันนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะกระดึบกระดึบ <coughs> กลางๆนะอะถ้าพูดตรงๆ ก็คือเป็นภาพหกเหรียญนะคะ ช่วงนี้นะคะ การเงินของคุณนะคะ ค่อนข้างที่จะอยู่ในระดับที่ อ่า ไม่ ไม่ได้ดี ไม่ได้ดีมากและหรูขนาดนั้น แล้วก็ไม่ได้แย่มากนะคะ ก็จะเป็นช่วงที่พอมีพอใช้นะคะ แล้วก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายนะคะ เข้ามาให้คุณค่อนข้างเยอะนะคะ ในเดือนนี้อาจจะมีการ อ่า ใช่คุณน่ะ ชะตาชีวิตโดยรวมนะคะ ค่อนข้างเคร่งศาสนานะคะ ช่วงนี้อาจจะมีการใช้เงินบางส่วนนะคะ ไปทำบุญด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นการแก้เคล็ดในการมีค่าใช้จ่ายก็ได้นะคะ ถือว่าเอาเงินบางส่วนไปทำบุญ ก็คือได้จ่ายเงินแก้เคล็ดไม่ต้องเสียเยอะ แล้วก็อาจจะได้บุญด้วยนะคะ <coughs> ไม่ต้องอาจจะทำอะไรมันก็ต้องได้แบบนั้นเนาะ <laughs> ค่ะ เรามาต่อกันที่ความรักกันดีกว่านะคะ ว่าในเดือนแห่งความรักของชาวลัคนาธนูนะคะ จะเป็นยังไงค่ะ ความรักของชาวลัคนาธนูนะคะ ในเดือนแห่งความรักนี้นะคะ จะเป็นยังไงคะ เรามาดูกันเลยค่ะ ว้าว ว้าว อ่า หุย <laughs> แสดงความเห็นอกเห็นใจเศร้าใจนะคะ สำหรับชาวลัคนาธนูนะคะ เดือนนี้นะคะ เป็นเดือนที่คุณอาจจะต้องมีโอกาส อันนี้เป็นบางเคสนะคะ บางคนอาจจะมีโอกาสได้ผิดหวังในความรัก เอ๊ะ ยังไง <laughs> ก็คือหมายถึงว่าสมมติเช่นเป็นคนโสดนะคะ ไปแอบชอบใครนะคะ คุณนะคะอาจจะไปรู้นะคะ หรือเพิ่งรู้ว่าเขามีคนที่แอบชอบอยู่แล้ว หรือเขาอาจจะยังไม่ได้ชอบคุณนะคะ ก็อาจจะทำให้คุณแบบสะเทือนใจเนาะ รู้สึกเศร้าใจนะคะ ส่วนคนมีคู่นะคะ ก็ช่วงนี้อาจจะมีเป็นปัญหาที่แบบเหมือน งองแงงผิดหวัง มันก็ไม่เชิงผิดหวัง มันอาจจะเป็นแบบว่า มันไม่ค่อยได้คุยกัน มันค่อนข้างห่างกันไหมคะเดือนนี้ ระหว่างชาวลัคนาธนูนะคะ กับแฟนของคุณนะคะ ก็ยังไงเราก็เป็นกำลังใจให้เนาะ มันอาจจะเป็นแค่ช่วงสั้นๆนะคะ เดี๋ยวมันก็คงจะดีขึ้นนะคะ เราก็เชื่อกันอย่างนั้นเนาะ ค่ะ เรามาดูกันที่สุขภาพของคุณกันดีกว่าค่ะ ว่าสุขภาพร่างกายของคุณนะคะ ว่าจะแข็งแรงระดับไหนกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ สุขภาพร่างกายของชาวลัคนาธนูนะคะ จะเป็นยังไงเนาะ เรามาดูกันเลยค่ะ <coughs> ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ร่างกายแข็งแรงดีหรือเปล่า มีอะไรต้องระวังไหม อ่ะ ไพ่ใบนี้ออกบ่อยมาก หลายลัคนาเลย แสดงว่ามันแบบบางอย่างมันคล้ายๆกันเนาะ ก็คือภาพนะคะ ก็จะมองบอกว่าช่วงนี้นะคะ ให้ระวังการปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะ การทำท่านี้เนาะ มันอาจจะมีการปวดไหล่ ปวดแขน อ่ะ มันไม่ค่อยถนัดอะคุณ <laughs> ปวดหลังก็ได้เนี่ย นั่งอยู่ แล้วก็มีอาการแบบผ้าคาดตานะคะ อาจจะมีการใช้สายตาเยอะ อาจจะมีการปวดตาสายตาเปลี่ยน หรืออาจจะมีเกี่ยวกับปัญหาทางตาก็ได้นะคะ ให้ระวังเป็นพิเศษค่ะ แล้วก็ช่วงนี้อาจจะพักผ่อนน้อยเนาะ ก็แนะนำนะคะ ให้พักผ่อนเยอะๆนะคะ ทุกคน มันบางทีก็อาจจะต้องมีการยืดเส้นยืดสายบ้างนะคะ มัน มันดูเมื่อยอะค่ะ ภาพมันดูแบบคนร่างกายแบบเมื่อยไปตรงนู้นตรงนี้นะคะ <laughs> ค่ะ เรามาดูกันที่ Special Event ดีกว่าค่ะว่าเหตุการณ์พิเศษที่มีโอกาสเกิดขึ้นน้อย แต่มีโอกาสเกิดขึ้นกับคุณนะคะ จะเป็นเหตุการณ์อะไรค่ะ เราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ Special Event นะคะ สำหรับชาวลัคนาธนูเนาะ ว่าเป็นยังไงนะคะ ในเดือนนี้เหตุการณ์อะไรที่มันเกิดขึ้นแบบ rare item ที่มีโอกาสเกิดขึ้นกับคุณเนาะ <coughs> อืม ภาพตั้งเยอะ ทำไมหลายๆลัคนาถึงเลือกเหมือนกันนะ <laughs> มีตั้งเยอะตั้งเก้าสิบกว่าใบ ตั้งเก้าสิบใบ <coughs> ว้าว <laughs> อันนี้ไม่เหมือนแหละ <coughs> Special Event ของคุณนะคะ ใบแดง <coughs> ช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะต้อง ถูกห้าม ถูกสั่งให้หยุด ถูกสั่งให้กักตัวไหม <laughs> คือเหมือนกับว่า ถ้าเป็นการเดินทางก่อนอะสมมติว่าปกติคุณสามารถเดินทางไปนู่นมานี่มานั่น แต่ว่าช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงพิเศษมากเลยนะคะ ที่คุณอาจจะถูกสั่งห้ามไม่ให้ไปไหน ให้แบบอ่ะอยู่กับบ้านเฝ้ากับเรือน เป็นแม่ศรีเรือนนะคะ เป็นพ่อบ้านที่ดี หรืออาจจะเป็นแบบว่าเป็นเหตุการณ์นะคะ ที่แบบว่าได้มีการหยุดในการสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่นะคะ ช่วงนี้อาจจะต้องมีการเบรกพักดาวในกิจการ หรือสิ่งที่คุณทำอยู่นะคะ มันอาจจำเป็นที่จะต้องพักก่อนชั่วคราวเนาะ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมาจากสาเหตุอะไร แต่มันมีโอกาสที่แบบว่าเราอาจจะต้องชัตดาวน์บางอย่างชั่วคราวนะคะ แล้วก็รอเวลาที่มันจะกลับมาใหม่นะคะ เป็นสัญญาณเตือนนะว่าหยุดได้แล้วนะคะ หยุด หยุดก่อน หยุดก่อนนะคะ โปรดระวังนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เรามาดูกันที่เลขมงคลของชาวลัคนาธนูกันดีกว่าค่ะว่าวันมงคล เวลามงคล ประมาณนี้นะคะว่าของชาวลัคนาธนูนะคะ จะเป็นวันอะไรเลขอะไรนะคะ เรากันไปดูกันที่ของวิเศษจากโดเรมอนเลยค่ะ <coughs> ดึง โอ้ <laughs> ซึ่งในนี้นะคะจะมีไข่อยู่ฟองสองฟอง อ่ะ อือฮึ ซึ่งในนี้นะคะจะมีเลขศูนย์ถึงเลขเก้านะคะ แล้วก็จะมาดูกันนะคะว่าเลขนำโชคจะเป็นเลขอะไรกันค่ะไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะมาดูเลขมงคลของชาวลัคนาธนูกันค่ะในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ว่าจะเป็นเลขอะไรค่ะ เราจะใช้น้องไก่สองน้องเนาะอันแรกดูหลักแรกกันก่อนค่ะ ว่าน้องไก่สีเหลืองนะคะ จะบอกเราอะไรค่ะ กระดึกกระดึก
ที่เด่นออกมาแต่ไกลเลยนะคะ นี่ค่ะ เลขหกค่ะ หกต้องมาแล้ว อย่างเช่นวันที่หกนะคะ วันที่หก วันที่หก หรืออาจจะเป็นหกโมงเช้า หกโมงเย็นนะคะ ที่จะเป็นฤกษ์ดีนะคะ ของชาวลัคนาธนูนะคะ เหมาะแก่การทำการใดๆที่คุณแบบต้องการนะคะ อาจจะเป็นเช่น ไปดีล ไปทำ เออ ถ้า ถ้าเหมือนถ้ามีการสมัครคนละครึ่งอีกรอบก็อาจจะเป็นช่วงเวลาหกโมงเช้าอะไรอย่างนี้นะคะ หกโมงหกนาที อันนี้พูดเล่นนะคะ <laughs> โอเค มาต่อกันที่น้องไก่สีชมพูนะคะ น้องไข่สีชมพูค่ะ ยังไม่คลอด โอเค ว่าจะเป็นเลขอะไรค่ะ ไกลๆก็เลขหกเหมือนเดิม ค่ะ จะเป็นเลขหกเหมือนเดิมนะคะ ยืนยันเลยนะคะว่ามีเป็นวันที่หกแน่ๆเลยค่ะ ก็จะเป็นหกโมงเช้า หกโมงเย็นนะคะ หรือวันที่หกค่ะ ที่จะเป็นวันดีของชาวลัคนาธนูค่ะ มีเลขเดียวเลยค่ะ โอเค